สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เก็บภาพบรรยากาศทุ่งคอสมอสมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ของไร่กำนันเมี่ยงนะครับตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ ช่วงนี้เปิดสวนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้ามาพบและสัมผัสทุ่งคอสมอสสวยๆนะครับ เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันนะครับ เพื่อนๆท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ของอำเภอบ้านคา เป็นทุ่งคอสมอสที่ใหญ่ที่สุด แห่งจังหวัด ราชบุรีและอำเภอบ้านคานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเที่ยวชมนะครับ มาชมทุ่งคอสมอสสวยๆกันนะครับ เห็นไหมครับ มาถ่ายรูปนะครับเพื่อนๆกำลังสวยเลยนะครับ บานสะพรั่งเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นแลนด์มาร์คหรือจุดชมวิวนะครับ ของอำเภอบ้านคาของเรานะครับ ที่จะสร้างความสุขนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่มาเที่ยวชมนะครับ ทุ่งคอสมอสกำลังสวยเลยนะครับ เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแวะเข้ามาถ่ายรูปกันเลยนะครับเพื่อนๆจะเปิดสวนตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ อย่างเป็นทางการเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เริ่มเข้ามา ชมสวนคอสมอสแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับ